สวัสดีครับ ช่องวิถีชาวบ้านครับ อันนี้ก็จะเป็น ep ที่สองในการเก็บไข่ตั๊กแตนนะครับ หลังจากที่เราเก็บไข่ตั๊กแตนเสร็จนะครับ เราก็จะนำทรายที่เรากองมาแล้วเรียบร้อยนะครับ มาผสมน้ำพอหมาดๆนะครับ แล้วก็วางลงไปในถาดของเราเลยนะครับ อ่า นี่ครับ ทรายนี้เป็นทรายที่เราผสมน้ำพอหมาดๆเนาะนะครับ แล้วเราก็วางลงไปในถาดได้เลยนะครับ แล้วเราก็อัดทรายนะครับให้แน่นนะครับ เหตุผลที่เราอัดทรายให้แน่นนะครับ ก็เพราะว่าเราไม่อยากให้ตั๊กแตนที่ออกจากไข่มาใหม่ๆนะครับ ดันลงไปข้างล่างนะครับ อยากให้เขาดันขึ้นมาข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะอัดทรายให้แน่นนิดนึงนะครับ นี่แล้วก็เอาขวดตำลงไปแน่นๆเลยนะครับ อ่า ครับ หลังจากที่เราอัดทรายจนแน่นแล้วนะครับ เราก็จะนำขุยมะพร้าวนะครับ อ่า หลังจากนี้นะครับ เราก็จะนำขุยมะพร้าวมาผสมกับน้ำนะครับ อ่า นะครับ อันนี้ไข่ตั๊กแตนนะครับ ที่เราคัดได้จาก ep ที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ตั๊กแตนของเรานะครับ คราวนี้เราก็จะนำเอาขุยมะพร้าวนะครับ มาผสมกับน้ำนะครับ นี่เราก็จะคัดเลือกเอาใยของมะพร้าวออกก่อนนะครับ อ่า เราเอาแค่ขุยที่ละเอียดหน่อยนะครับ อ่า เดี๋ยวตั๊กแตนออกจากไข่แล้วขึ้นมาไม่ได้นะครับ เพราะนั้นเราเอาขุยออกด้วยนะครับ นี่ขุยอันนี้ออกไปนะครับ เราก็จะเหลือแค่แค่ขุยละเอียดนะครับ นี่คัดเลือกเสร็จแล้วนะครับ นี่ไม่เหลือขุยนะครับ อาจจะมีนิดหน่อยนะครับ อ่า ครับ เลือกขุยออกนะครับ เหลือแค่ขุยละเอียดไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการผสมน้ำนะครับ นี่ผสมน้ำลงไปเลยนะครับ แล้วก็ขยำนะครับ อ่า แล้วก็ผสมน้ำเข้าไปนะครับ พอหมาดๆนะครับ ท่านผู้ชมครับ อ่า ผสมน้ำเข้าไป ครับ ผสมน้ำเข้าไปเรื่อยๆครับ อ่า เราก็ลองกำดูครับ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะครับ เวลากำพอหมาดๆนะครับ อ่า เอาขึ้นมากำดูนะครับ ไม่ต้องให้มันมีน้ำหยดออกจากขุยมะพร้าวนะนะครับ นี่ก็เป็นอันใช้ได้ครับ นี่เราเราก็ลองกำกำดูครับ นี่ อ่า ก็พอใช้ได้ครับ เราก็ขยำไปเรื่อยๆครับ ให้เข้ากันดีนะครับ แล้วเราก็เอามาโรยบนทรายนะครับ ที่เราอัดให้แน่นนะครับ เราก็มาโรยบนทรายเลยนะครับ อ่า ทรายตัวนี้เราก็ไปกรองมาให้มันเรียบร้อยนะครับ อ่า ให้เป็นทรายละเอียดเนาะนะครับ เอาเศษฝุ่นอะไรออกให้หมดนะครับ นี่แล้วก็เอาขุยมะพร้าวที่เราผสมกับน้ำแล้วนะครับ อัดลงไปเลยนะครับ อ่า นี่นะครับอัดลงไปได้เลย หลังจากนั้นเราก็เรียงไข่ครับท่านผู้ชมครับเราก็นำไข่ที่เรา คัดแยกมาได้ครับมาวางเรียงเลยนะครับ อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยเราเริ่มจากหนึ่งขีดเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่าเริ่มจากหนึ่งขีดเนาะอ่า แล้วก็เก็บอันนี้เป็นเก็บรอบที่สองอันนี้หลังจากที่เราเรียงเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่เรียงสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า นะครับเรียงเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็อยู่ประมาณ ถาดสี่เหลี่ยมนะอยู่ประมาณน่าจะสองขีดได้นะครับท่านผู้ชมครับนี่หลังจากเรียงเสร็จเรียบร้อยเราก็นำขุยมะพร้าวไปผสมน้ำแล้วก็มาโรยนะครับ ผสมน้ำเสร็จนะครับก็พอประมาณนะครับเอาพอขุยๆเสร็จนะครับแล้วก็มาโรยนะครับ ไม่ต้องอัดแน่นนะครับด้านบนนะครับอ่าปกคลุมไว้เลยนะครับให้พอชุ่มๆนะครับ นะครับ อ่าโรยไปให้ทั่วเลยนะครับ นี่ ครับ ทุกถาดเลยนะครับ อันนี้เป็นรอบที่สองนะครับรอบแรกเราก็เอาไป อบไว้ในกล่องโฟมแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่อันนี้เป็นรอบที่สองนะครับ สามสี่ วันเราเก็บไข่ครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นเก็บไข่รอบสองนะครับรอบสามน่าจะได้น้อยลงเพราะว่าตัวเมียเริ่มทยอยตายกันแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้เหลือแต่ตัวผู้แล้วนะครับอ่า อันนี้ รอบสองนะครับรอบสองน่าจะเป็นรอบที่ได้เยอะที่สุดแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ไม่ต้องอัดแน่นนะครับท่านผู้ชมครับก็ตบๆนิดนึงนะครับ อ่า นี่เรียบร้อยนะครับอันนี้เราก็ อันที่สามนะครับถาดสี่เหลี่ยมเราหมดนะครับเราคิดว่าน่าจะใช้แค่สองถาดนะครับไม่พอนะครับเราก็เลยไปหา กล่องอยู่ในครัวของเรานะครับมานะครับมาใช้เนาะนะครับนี่ก็ตบๆลงไปนะครับ อ่าอย่าให้แน่นมากนะครับข้างบนอย่าให้แน่นมากนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับเป็นอันเสร็จนะครับ หลังจากที่เราอัดขุยมะพร้าวใส่แล้วเรียบร้อยนะครับเราก็จะนำไป บ่มไว้ในกล่องโฟมนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าถ้าวันไหนไม่มีแดดนะครับเราก็จะใช้วิธีการเปิดหลอดไฟนะครับให้เขาเนาะนะครับ อ่า อันนี้เป็นการอัดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะนำมาบ่มไว้ในกล่องโฟมครับท่านผู้ชมครับนี่ เราก็จะบ่มไว้ในกล่องโฟมนะครับ วันไหนที่มีแดดนะครับเราก็จะออกมาตากแดดนะครับแล้วก็เช็คว่าความชุ่มชื้นเป็นยังไงนะครับถ้า ความชุ่มชื้น ไม่ถึงนะครับหรืออาจจะเริ่มแห้งแล้วเราก็ นะครับ นำฟอกกี้นะครับมาฉีดให้ความชุ่มชื้นได้นะครับแต่ถ้าไม่มีก็ใช้วิธีการ เจาะขวดน้ำนะครับอ่าหยอดเป็นฝอยๆแบบนี้นะครับอ่าเอาพอชุ่มๆนะครับอย่า อย่าใส่เยอะนะครับอ่า แล้วเราก็ทำการ ปิดฝานะครับแล้วก็ ครับ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ อ่านำไปเก็บได้เลยนะครับ พยายามอย่าให้มดหรืออะไรเข้าไปได้เนาะนะครับ ท่านผู้ชมครับ เราก็อาจจะมีไปวางไว้บนโต๊ะนะครับ ขาโต๊ะเราก็หาน้ำหาน้ำมันเครื่องเก่านะครับ มาใส่เพื่อป้องกันไม่ให้มดขึ้นมานะครับ อ่า อันนี้ก็เก็บเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นของชุดแรกนะครับ ชุดแรก อันนี้ที่เราบ่มไว้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เรา รอเวลานะครับ พวกนี้ไข่เริ่มตึงๆแล้วครับ เริ่มเป็นเม็ดชัดเจนขึ้นนะครับ ส่วนที่เก็บวันนี้นะครับ ยังไม่ค่อยเป็นเม็ดชัดเจนเท่าไหร่ครับ พวกนี้ไข่เริ่มเต่งตึงขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้แดดไม่ค่อยมีนะครับ เราก็จะใช้แสงของหลอดไฟนะครับ อ่า หลอดตะเกียบนะครับ อ่า ช่วยในการบ่มไข่ของเขานะครับ นี่ อันนี้เห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็จะมีทรายอยู่ข้างล่างนะครับ มี ขุยมะพร้าวอยู่ตรงกลางนะครับ เราก็วางไข่แล้วเราก็โปะด้วยขุยมะพร้าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้เราก็เก็บไว้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเรากลัวว่าไม่มีแสงแดดนะครับ เราก็เจาะ ฝากล่องโฟมเนาะนะครับ ใส่หลอดไฟเข้ามานะครับ นี่เลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เห็นไข่ไหมครับ นี่ อันนี้เป็นไข่ชุดแรกที่เราเก็บไว้นะครับ ได้สองถาดครับท่านผู้ชมครับ รอบ รอบสามนี้ได้เกินสองถาดมานิดหน่อยนะครับ อ่า นะครับ เรียบร้อยดีครับ เราก็รอเวลานะครับ ให้เขาออกจากไข่นะครับ อันนี้ผมเริ่มต้นจากหนึ่งขีดเนาะนะครับ อันนี้หนึ่งขีดได้มาหนึ่งกล่องนะครับ เป็นหนึ่งกล่องเล็กๆเองนะครับ อันนี้ หลังจากที่นี่ครับ ก็จะเห็นว่ามีหลอดไฟอยู่เห็นไหมครับ นี่เราก็ช่วยนะครับในการให้ความอบอุ่นแก่ไข่ของตั๊กแตนนะครับ ช่องวิถีชาวบ้านก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ จนจบ อี พี ที่สอง ขอบคุณครับ